สวัสดีวันทำงานเช่นเก่าเช่นเดิมจ้า พี่น้องจ๋า มาอีกแล้วจ้า มาอวดผักโชว์ผักอีกใหม่แล้วพี่น้อง ก็ของว่ามันบ่มีแนวโชว์เนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดงานสวนผักเฮาก็มาโชว์ผักกันตั๊วเนาะ แม่นบ่คะ อย่าฟ้าวถิ่มกันเด้อ อย่าฟ้าวเปิดกันเบื่อกันเด้อพี่น้องเด้อ ดันซอยกันพี่น้อง อย่าปะอย่าปล่อยกัน แม่นบ่ ถ้าเห็นคลิปพี่น้องทางนี้ก็อีซอยดันคือกันแหละค่ะ เนาะค่ะเนาะ พี่น้องจ๋า อีมาเว้าให้ฟังเด้อ หลังจากเมื่อวานนี้ส่งผักไปเกือบ 200 โลค่ะพี่น้อง มาเบิ่งดูตอนเนี้ย ผักเฮาจะหมดแล้วจ้า เบิ่งแหน่จ้า ผลงานของเฮานะคะ นู่นทางนู้นก็โต๊ะว่างเนาะค่ะเนาะ เบิ่งจ้ะ ทางนี้ก็โต๊ะว่างเต็มเลยค่ะ ทุกคนค่ะ ดีใจนำบ่คะ นี่เฮาก็ล้างโต๊ะ เตรียมแผ่น ขัดแผ่น ถูแผ่นไว้ เตรียมปลูกอีกใหม่แล้วเด้ค่ะพี่น้อง แต่ว่าต้นกล้าเฮายังบ่ทันใหญ่เนาะค่ะเนาะ รอไปก่อน แต่ว่าเฮาก็เตรียมงานล่วงหน้าเนาะค่ะเนาะ ทางนี้ก็น้องคอสของเฮาที่ปลูกไปรอบก่อนๆ นั่น ก็กำลังจะโตแล้วค่ะ แต่ว่าก็น่าจะบ่ทันลูกค้าคือเก่าคือเดิมแล้วพี่น้อง เนี่ยค่ะ ลูกค้าเฮาก็ใจดี ใจดีให้ความสนับสนุนเป็นอย่างมาก เป็นอย่างล้นหลามเลยค่ะพี่น้องจ๋า ก็เช่นกันกับพี่น้องเด้อ พี่น้องชาวเลียวชาวลิวของเฮาจ๋า ชาวโซเชียลของเฮาจ๋า ซอยกันผลักซอยกันดันเนาะค่ะเนาะ ถ้าทางนี้ ถ้าแม่น้องอีฟเห็นคลิปของพี่น้องก็อีซอยดันคือกัน แต่ว่าถ้าผู้ใดเห็นคลิปแม่น้องอีฟก็ซอยแม่น้องอีฟดันคลิปซอยกันเด้อ เห็นใจกันเนาะค่ะ แม่นบ่คะ นี่อะค่ะ คอสของเฮาก็มีหลายเด้ มื้อนี้ก็บ่มีเรื่องอีมาเว้าหลายดอกพี่น้อง มาเว้าเรื่องซอยกันดันนี่แหละพี่น้องจ๋า อย่าปะอย่าปล่อยอย่าถิ่มอย่ากินแหนงแคงใจกันเนาะค่ะเนาะ ก็บ่มีแนวมาอวดมาอ้างพี่น้องจ๋า ก็ให้เบิ่งผักนี่แหละค่ะ เบิ่งผักกันไปก่อน แม่น้องอีฟก็มือใหม่เนาะค่ะเนาะ บ่ค่อยเอาหน้าออกกล้องปานใดดอก อายค่ะ แต่ว่าอีกจักหน่อยก็น่าอีหายอายอยู่ล่ะค่ะพี่น้อง มันใหม่อยู่เนาะค่ะเนาะ ให้โอกาสกันแหน่เว้ยเนาะ มื้อนี้ก็พาน้องคอสมาโชว์ คอสยังไม่โตค่ะ อันนี้คือส่วนที่โตแล้วค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็เก็บขายไปแล้วค่ะพี่น้อง แปนเอิดเติดแล้วพี่น้อง ดีใจนำบ่ค่ะ ถ้าผู้ใดดีใจก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เนาะค่ะเนาะ นู่นค่ะ เมื่อวานเนี่ยส่งไป 200 โล โตะแปนเอิดเติดพี่น้องจ๋า <laughs> เดี๋ยวมื้อหน้าอีพาไปเบิ่งอีใหม่ผักหลายๆ โตเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เบิ่งคอสไปก่อน อย่าลืมกันเด้อ อย่าถิ่ม อย่าปะ อย่าปล่อยกันเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ขอตัวก่อนนะคะ ไปละจ้า